สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคน เปิดภาพมาก็เจอฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตก
สบายดีพี่น้อง สบายดีกับบรรยากาศฝนตกริน ตกรินพี่น้องเอ้ย ธรรมดาอยู่ อากาศดีมื้อนี้ ฝนตกริน ชุ่มชื่น พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่องน้องน้ำ โอ้ย คือฮ้อนแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ปุ้ย น้องเนยใส่เต็มชุด
สวัสดีพี่น้อง
ปื๊ด เต็มชุดพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง ถ้าใส่เสื้อแขนยาวก็บ่หนาวแล้ว ตอนนั้นนางใส่เสื้อแขนสั้น
สบายดีป้าลุง สบายดีแม่นะจ๊ะ น้องนัชชา สบายดีแหละ
แล้วไฮ่นี้ก็ไฮ่ขึ้นแล้วเนาะ คือพักผ่อนแล้ว ตอนที่ตอนนั้นแหละ ตอนแลงลงใหม่ ได้ไฮ่ที่ 3 นี่พี่น้อง ตะกร้าสองไฮ่ก็แล้วไปแล้ว ไฮ่ที่ 3 ก็สิแล้ว
ไฮ่ที่ 4 เด้
กล้าก็ตามที่เห็นพี่น้องเอ้ย เหลือก็เหลือตอนนี้ก็เท่านี้แหละ อาจสิพอหรือบ่พอแหละ เพราะว่าสิดำอยู่ข้างหนองนี่สามไฮ่ แต่ว่าสามไฮ่ต้องดำก่อนหมู่นี่ ก็คือถ้าดำสองไฮ่ตอนนั้นขึ้นมา มื้ออื่นสิได้ดำข้างหนองนี่พี่น้อง สองสามไฮ่อยู่นี่ แล้วก็มา คันกล้าว่ากล้ายังพอได้ดำอยู่ ก็สิลงไปดำแถวนี้แหละ นาเหือแถวนี้ นาบ่ได้ไถหุดนะ บ่แม่นนาเหือดอก แล้วก็นาเหือนำ ที่บ่ได้เฮ็ดปี 2 ปีแล้ว แถวนี้ แล้วก็ที่เหลือก็เอาไว้หลกดำตามันหั้นแหละ กล้าปีนี้คือแบบบ่เหลือพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วนั่นยังว่าเหลือไปเคิ่งตาพู้นเด้ ปีนี้เบิด กล้าไผก็บ่อยากเหลือเด้ปีนี้นะ มันแบบว่า ฝนตกใส่มันเด้ ช่วงอันว่าแล้วฝนตกใส่มันแล้ว มันไหลโฮมกันบัดนี้ ไหลโฮมกันแน่แล้วก็อยากออกห่างแน่ แล้วก็เป็นกล้าน้อย แล้วมันอยากเปลืองเนาะ
บอกว่าใครบ่ ด้านถูกมากก็ยังหอดเลย มันก็ซื้อแล้วมันก็เว้ากัน
ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเป่ง มาแต่เป่งน้ำ เพราะว่ายังสองไฮ่อยู่ทางลุ่มพู้น ทางลุ่มกล้าที่หลกกัน ที่เขาเจ้าหลกได้นี่สิพอหรือบ่พอแหละ สองไฮ่นี่ก็ได้
มันจะเอาพ่อหรือบ่เนาะ
บ่ทันมัดบ่หรือแนวใด
แจกพ่อหรือบ่
โอ้ย หมดเลย หมดเลย โอ้โห
น้าป้าแล้วเนี่ย
เออ มาค่ะ
เนี่ยมาค่ะ เนี่ยมาหน้าตัวเบิ่ง เดี๋ยวก็สิมาไปของร้านเจ้าของ มาถุงเอาดีๆ เด้อป้าเด้อ มันสิหมุนเด้อ
ถ้ามันสิหมุน ถ้ามันพอดีบ่ใส่หมุน
เออ พ่อฉัน มันแหมบไปแล้ว มันหมุนแหมบไปเลย
เบิ่งตาให้ละมอฮะ มันจะหมดเอา โอ้โห ไม่ได้หมดเอา โอ้ย เจ้าก็ไม่ใส่นำกันเลย
มันสู่ให้สู่มันบ่
มันก็ไปที่นี่เลยนะ เออ มันก็สู่ที่นี่ ผู้ชายกันมีแต่ผู้หญิงเนาะ
ผู้ชายกับผู้ชาย
แต่ผู้หญิง ผู้ชายนั่นแหละ
เฮ้ย เจ้า ไปทางใดบัดนี้ โอ้ย ไปหาหื้อตะนางกับกูบัดนี้ ดำแล้วเด้อ ไปซื้อตะนางเอาอีกก่อน มีทางเที่ยวนี่
คือว่าแคบลงพี่น้องเอ้ยบัดนี้ พื้นที่การเลี้ยงงัวก็แคบลง แคบลง <laughs> บัดนี้สิเหลือบ่หลาย
คือยามแล้งเด้อ เอานะ เอาออกนั่นอีก แล้วกูไปวางก่อนเด้อ
โอ๊ย มันก็ตกใจ อันนี้ว่าได้ก็พี่กบมา โอเค แล้วก็เห็นเลย ตกใจ ตายนะ
เรียกว่าไง ไปเนี่ย
หมางตะข่ายเขียวพี่น้องตะกี้เอาขังก้า หมางตะข่ายแล้ว เอามาพี่มาให้มาป้าไว้ให้ไปเท้ามัดไปแล้ว เอาไปดำลุ่ม
เอามาเร็วๆเอาไป ตะ
ตะข่ายพี่น้อง100 เมตรซื้อมา ขังกะ100 เมตร ราคาก็200,000ปลายนี่แหละ400-500 บาท
กะเรือจะมีอะไร
400 400
อะไร
400ประมาณนั้น400
อันนี้กันได้
400น้อยๆบ่หรือ300ปลายเพราะว่าเรทเงินก็ บ่คงที่พี่น้องเอ้ย เต้นขึ้นเต้นลง โอเคแล้วล่ะให้นี่
ขึ้นมาแต่ดำนาพักเที่ยง กำลังว่าสิต้มปลาป่นเก็บเลยเก็บเด็ดอะไรพุ่นละ ต้มปลาป่นกินกับหน่อไม้แล้วก็หมักแตงน้อยบักถั่ว พี่น้อง เก็บมาแล้วแหละอันนี้ก็
นี่
สองสามหมาก มามามานะมา ไปกินกับป่น
พ่อปะ
กำลังดังไฟ เออ
พ่อปะ
พอละ
เออบุแตง ไปเปลี่ยนเครื่องเลยเด้อ
เออ แล้วฝนตก แล้วเอาให้ข่อยในนั่นนี่ มีผัวนี่นะ
อย่า
แล้วสิต้มปลาป่น
แห้ง
เออนั่นน่ะผัวใหญ่ๆอันนั้นแหละสองผัวเลยทางปลายมันอีกผัวหนึ่ง อืม อืม พอละสำนี้เราก็กิน
หงเขาคือบ่งามมีคนสิตายเลย
อยู่งามงามอยู่คันน้องมักแตงหน่อยเอาไปใส่เบิดบ่เหลือจักหมา
เป็ดไก่กินหมด
ฮึ หูแล้ว
ฮะ
หูแล้ว
ไป
ผู้เสือแดงๆผู้
ที่ไหน
ลืมว่าเขาบอก
ที่เนยนะ
แม่ทาโอแล้วก็น้องลีด
มาเรากินมาแตงกัน
เบิดเลย มักแตงมีสามหมากนับไว้แล้วผมบ่มี
เออบ่ให้เวลามันใหญ่ก็กิน
ฝนตกคราวเดียวนั่นน้ำมันอิ่มไปเลยพี่น้องเริ่มอ่างแล้ว บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดดดอกเบิ่งนะ ครึมๆ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ถ่ายคลิปจะดำนาเช้าแลง ให้พี่น้องเบิ่ง กำลังต้มปลา ป้า เขาเจ้ากำลังสิไปหาเห็ดพุ่นเนาะ เห็ดก็ออกแต่หวยใหญ่หวยน้อยคือบ่เห็นบ่อนเขาเจ้าเก็บคันมันออกอะ น้ำน้องเขาก็ได้หลายเติบเลย เติมใส่กัน เนยยังบ่เปลี่ยนเครื่องอยู่เนยนะขึ้นแล้วหาเปลี่ยนเครื่องไหมเนย ดีก็ขึ้นมาแต่ดำหน้าแล้ว โอ้ย มื้อนี้ได้3ไร่ พอได้ยังไปไถนาพู้นแหละไถนา กำลังต้มปลาอยู่ ต้มปลาเตรียมป่น มันหน่อยก็รับปุยปุย นัชชาลงไปเถียงบ่ บ่เห็นเนยลงไปเถียง ถามพ่ออ้อยได้อยู่บ่อัน เฮ็ดค่ะ ได้อยู่เมื่อคืนนี่ บ่ได้บ่ ทางบ้านสีสว่างมีไผได้บ่ยายได้กินอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงยังแบ่งมาให้
ไปเลย
เอามาสิใครนี่นี่ก็เฮ็ดยังล้างบ่จบอยู่พี่น้องเอ้ยแต่พู้นแหละ ไปเทลงน้ำเลย ไปหามา มาเอามีดมานำเลยดิ ได้เวลามาล้างเห็ดแล้ว
นี่เป็นนะ
ล้างเห็ดแล้วว่าบัดนี้ เห็ดหาได้ก็หลายหลายหนึ่ง เต็มป่าอยู่แต่ว่าเห็ดผึ่งอันนี้นะ นกยุงเนี่ยบ่ค่อยหลาย เห็ดผึ่งสาด
แต่ว่ามันจะเป็นไง
เอาออกตัดตัดตัดล้างล้างล้างเผา
แบบนี้
นั่นใส่มีดยาวๆนะ
อันนี้มันออกเยอะอะอันนี้มันออกเยอะ
มันมีด
มันข้ามันเถากับเอาลูก เอาแต่ขามันก็ได้ข้ามันเถา
โอ้ยเพิ่นใส่น้ำยังไม่รู้ ปลาที่แรกใส่น้ำ
ลืมเขาเทใส่เลย เนี่ยลืมปิดไดเลย
เอาอยู่นี่
เฮ้ยบ่เอาก็ยัง
เอาออกทิมบะ
บ่ถิ่มบ่
มันเปื่อยได้ใส่น้ำก่อนเลย น้ำปลาตีนซะก่อนใส่
ใช้น้ำเกลือบ่นี่นะ
บ่เอาละ หนึ่งเนาะบัดนี้
เนี่ยแบบนี้
ก็เก็บใส่เลย
เห็ดไข่ บักใหญ่แต่เก่านะให้หน้านะเนาะแม่
โอ้ยขนอก
ฮอนทันหอนยามมัน หอนยามมันโอ้ย
แต่ก่อนนะไปซิปหอบโพ่น โอ้ยเห็ดปวกก็ได้ ไงเห็ดปวกด้วยเนาะ
โอ้ยเพื่อสิได้เลยค่ะ อึดก็อึด
ออกจากออกท่าอะไร
อันจะไปหาอยู่แบบนี้นะ อันนี้เอาอยู่
เฮ็ดอิหยังวะอัน
ได้ เดี๋ยวไปเด้อ
ว่าไปอย่าเนาะ บ่เคยกิน
กินกระยานั่นบ่เคยก็กิน
ใส่ให้เราเบิกอยู่
โอ้ยบ่เอายังวะ
น่ายังบ่เคย เจ้าหู้จักบ่เจ้าจังสิเอา
เฮ็ดผึ่งได้นี่ เฮ็ดผึ่งเขานะ มันออกสองดอก ออกก็ออกหน่อยเถอะ
ของจังวะของกลมบ่กูนักตะนี่กูนั่งในรถบ่ เกียร์กู มาอยู่กลางหมอนะที่หมอตั้งไว้กลางที่เลยที่ทางที่
เจ้าเขาซ่าไม่ใช่น้ำอีกปะ
มันกัน มา
ช่วยกันล้างไปได้พี่น้องเลย
มา เฮ็ดยังสานี่
ไอ
เฮ็ดอันไข่หิน
เราแข็งเนาะว้าวผม
อะไรพี่น้องเลยพอกันคลิปหน้าเด้อ